สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หัวข้อคลิปของเราก็คือ มีคนฝากข้อความมาถึงคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไร วันนี้ มีสองกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งก็คือ กุหลาบน้อย สีน้ำเงิน กองที่สองก็คือ สีม่วง แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนเลือกไพ่กุหลาบสีน้ำเงินกองที่หนึ่งไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Sun เขาอยากจะบอกกับ คุณว่าเขาอยากจะเปิดเผย ให้กับครอบครัวได้รับรู้ว่าเขานั้นรักคุณแท้จริง ก็คือ รักจริงจังหวังแต่ง ก็คือเขาอยาก จะคบหากับคุณ เขารู้สึกว่า ตั้งแต่คบกันกับคุณ เขารู้สึก เขารู้สึกอบอุ่น สบายใจ รู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น เขารู้ซึ้งถึงพลังงานที่แบบ ความร่าเริงสดใสของคุณ ที่คุณอาจจะเป็นคนที่ดูเปิดเผยจริงใจต่อเขามาก เขา รับรู้ ซึ้งถึงพลังงานของคุณที่ เป็นโลกที่อบอุ่น แล้วก็สดใสสวยงาม ที่ความรักของคุณกับเขามันกำลังจะเติบโตแล้วก็เบ่งบานขึ้นแล้ว แม่หมอคิดว่า มันจะเป็นความรัก ที่อบอุ่นแล้วก็งดงาม เพราะคุณกับเขาเป็นความรักที่แบบ เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็เป็นความรักที่แบบมีความจริงใจต่อกัน มันกำลังจะเป็นความสุขที่คุณอยากจะ ที่เขาอยากจะใช้ ชีวิต ร่วมสุขไปกับคุณแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณมัน ทำให้เขารู้สึก เห็นเป้าหมายในสิ่งที่เขาวางเอาไว้ว่ามันจะเป็นอะไรอนาคตที่ดีงามได้ แล้วแม่หมอก็คิดว่าเขารู้สึกกับคุณแบบว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณมาก เหมือนคุณนั้นเป็นคู่รักของเขา อดีตก่อนเก่าที่เขาคิดว่า มันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันเหมือนฟ้านั้นส่งคุณมาให้กับเขาได้พบได้รักได้รู้จัก ที่เขา อยากจะเป่าประกาศให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าเขานั้น เชื่อมั่นในตัวคุณมากว่าคุณนั้นต้องเป็นคู่เขา ที่ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบมารักกัน แล้วแม่หมอคิดว่า อาจจะด้วยบุญความงามความดีที่คุณได้เคยทำบุญร่วมสร้างกันไว้ หรือมันกำลังจะส่งผลดลใจให้กับคุณและเขาได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นความรักจาก อดีตชาติหรืออดีตคนเก่าที่คุณได้เคย ทำบุญร่วมสร้างกันมา แล้วแม่หมอก็คิดว่ามันก็เลยทำให้คุณกับเขานั้น ดึงดูดกันเข้ามา แล้วแม่หมอก็คิดว่าเขาอยากจะบอกคุณว่า เขาอยากจะถูกคุณนั้น ครอบครองเป็นเจ้าของหัวใจของเขาเอาไว้ ในชีวิตของคุณ เขาอยากจะหยุดหัวใจไว้ที่คุณคนเดียวแล้ว เขาอยากจะ รักษาคุณเอาไว้ให้อยู่ใน ชีวิตของเขา แล้วเขาก็รู้สึก จริงจังจริงใจต่อคุณมาก เขาอยากจะบอกคุณว่า เขารักคุณแบบ ทั้งรักทั้งลุ่มหลงในความเป็นคุณ ที่อาจจะด้วยทั้งความ สวยสตรองเป็นคนที่แบบ มีความฉลาดมาดมั่นในตัวเองสูง แล้วเขาก็ อยากจะพิชิตหัวใจของคุณให้ได้ เขารู้สึกว่า เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณนั้นเป็นคนที่แบบ ที่เขารักรักแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้เขาขอแค่แบบ ได้มาอยู่ในชีวิตของคุณ อดีตถ้าคุณนั้นเป็นเคย ฝ่ายทุ่มเทไปให้ ต่อไปเขาจะเป็นฝ่าย ทุ่มเทไปให้กับคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ที่เขาจะสรรหา คุณปรารถนาสิ่งใดเขาก็จะสรรหามาให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยเขาจะมาทุ่มเท เพื่อ ได้มาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะต้องเป็นเจ้าของของคุณให้ได้ เขาจะต้องพิชิตหัวใจของคุณให้ได้ที่เขาอยากจะบอกว่า ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยความรู้สึก ให้กับคุณได้รับรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเขาไม่แน่ใจว่าเขารักคุณจริงหรือเปล่าหรือเขาคิดว่า เขาอาจจะแค่ หลงไหลได้ปลื้มในความเป็นคุณที่แบบ มีครบในทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเหมือนเขาแบบ ไปทบทวนจนเขา หาความเป็นจริงได้หาเหตุและผลได้ที่เขา คิดว่าคุณนั้น เป็นคนที่เขาแบบ จะต้องยอมรับ ว่านี่คือโชคชะตาพรหมลิขิต ที่เขากำหนดให้คุณกับเขามาพบมาเจอกันเขาว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วเขาไม่สามารถที่จะหลอกหัวใจของตัวเองได้แล้ว เขาอยากจะเปิดเผยเปิดปาก เป่าประกาศให้กับโลกได้รับรู้ว่าคุณนั้นเป็นคู่รักของเขาที่เขาจะจริงจังหวังแต่งที่เขาอยากจะ ครอบครองเป็นเจ้าของคุณคนเดียวแล้วเขาจะยอม ทุ่มเทไปให้ แล้วคุณนั้นก็มีอำนาจวาสนาเหนือจิตใจของเขาที่เขาไม่สามารถที่จะ ยอมที่จะเสียคุณไปได้ เขาอยากจะ ตกลงมั่นหมายแต่งงานขอคุณแบบแต่งงานก็ได้ที่แม่หมอ สัมผัสได้นะคะ คือเขาจะ กลับมาตอบแทนคืนให้กับคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทุ่มเทไป ในความดีงามที่คุณได้เคยทำเอาไว้ มันถึงเวลาแล้วที่จะกลับมาย้อนสะท้อนหากับตัวคุณ คุณจะได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการปรารถนา ไม่ว่าคุณจะเอ่ยปากอะไรออกไป เขาจะ ทำให้คุณทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันถึงเวลา ที่คุณกับเขา จะได้มาครองคู่กันแล้วแม่หมอ คิดว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณแบบจริงจังหวังแต่ง แล้วเขากำลังจะตัดสินใจ ที่จะทำตามหัวใจของตัวเอง เขาจะซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเอง แล้วก็จะซื่อสัตย์ต่อคุณคนเดียวแล้ว จากที่เขาไม่เคย หยุดอยู่ที่ใครได้ แต่คุณจะเป็นคนสุดท้ายที่เขาจะหยุดหัวใจไว้ที่คุณคนเดียว แล้วเขาก็อยากจะครอบครอง อยากผูกมัด อยากประกาศ อยากตกลงมั่นหมาย อยากเคลียร์ใจให้กับคุณได้รับรู้ แล้วมันก็เป็นคู่ที่แบบเหมาะสม แล้วมันก็อาจจะเป็น อะไรที่ถึงเวลาแล้วที่คุณกับเขาจะได้ ตกลงมั่นหมาย หรือว่าได้จดทะเบียน หรือ เขาจะพูดความจริงแล้ว ก่อนหน้านี้ ที่เขายังแบบ พูดไม่หมด เพราะว่าเขา ไม่ค่อยมั่นใจ ใน คู่รัก แต่ตอนนี้เหมือน ฟ้ากำลังเปิดทางแสงสว่างให้กับคุณแล้ว จะเป็นความรักที่สดใสสวยงาม ในทุกๆวันที่คุณจะตื่นขึ้นมาคุณจะรู้สึกสดใสเบิกบานหัวใจ ตั้งแต่ คุณและเขามีกัน ความรักของคุณกำลังจะเติบโตเบ่งบาน จะเป็นอะไรที่กำลังจะออกดอกออกผลให้คุณเก็บเกี่ยวทานแล้ว มันจะเป็นความรักที่จะมั่นคงและเป็นคู่ที่แบบ ที่เหมาะสม คู่ควรที่สุดแล้วที่เขา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไปเปรียบเทียบ อยู่ก็ได้ว่าใครนั้นที่คู่ควรเหมาะสมกับเขาที่สุด เพราะคุณนั้นมีพลังอำนาจ ที่แบบ ตรงตามสเปคที่เขาต้องการปรารถนา ก็คือมีครบ จบคนเดียวนั่นก็คือคุณ สตรองดูดีมีความฉลาดมาดมั่นในตัวเอง และยังเป็นคนที่เก่งกาจสามารถรอบรู้เท่าทันในความคิด ในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งจะเป็นไม่ว่าจะเป็นคำพูดจาที่ หวานหูดูน่าฟัง ที่ทำให้เขานั้น หลงรักในความเป็นคุณ รักแบบไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข รักเกิดจาก โชคชะตาพรหมลิขิต ที่เคยทำบุญร่วมสร้างตักบาตรร่วมขันกันมา มันถึงเวลาแล้วเส้นทางรักของคุณจะกลับมาสดใสสวยงามดังฟ้าหลังฝนอย่างแน่นอน ที่เขาอยากจะบอกคุณไว้ว่าก็คือเขาแบบ อยากจะเปิดเผยให้กับครอบครัว ประกาศให้กับทุกคนได้รับรู้ เขาจะพูดความจริงให้กับคุณได้รับรู้ในสิ่งที่คุณอยากรู้ เขาจะพูดเขาจะบอกคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะตอนนี้เขาจะเชื่อฟังคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาอยากจะให้คุณนั้นครอบครองผูกมัดเขาเอาไว้ ให้อยู่กับคุณตลอดไป แล้วคุณนั้นก็สามารถที่จะเอาเขาอยู่ หมัดอย่างแน่นอน มันก็อยู่ที่คุณนั้นจะตัดสินใจ ที่จะซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเองไหม ก็คือถ้ามีอะไรคุณก็เปิดเผย ความรู้สึกออกมาก็คือพูดไปตามความเป็นจริงที่คุณรู้สึก แบบไหนก็ให้พูดไปแบบนั้น แต่ คุณจะต้อง พูดออกมาด้วยความซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเอง อย่าพูด เพื่อ เหมือนปลดให้เขาแบบ หลอกล่อตายใจ เพราะว่า ทุกอย่าง ถ้าเราพูดความจริง เขาก็จะได้รู้ว่าเราคิดอย่างไร ก็คือเขาไม่อยากจะแบบ เก็บความรู้สึกเอาไว้แล้ว เขาก็อยากจะบอกคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะรู้นั่นแหละ คุณจะได้ เปิดเผยความรู้สึกให้กันได้รับรู้ แล้วมันก็ถึงเวลาแล้ว ที่คุณกับเขา ได้จะกลับมาครองคู่กันอีก ในภพชาตินี้ คุณนั้นเป็นคู่ บุญหรือเป็นคู่กรรม มันก็อยู่ที่การกระทำที่คุณ จะทำต่อไปนั่นเอง แต่ถ้าคุณนั้นเคยทำดีเอาไว้ สุดท้ายเขาจะกลับมาตอบแทนให้กับคุณอย่างแน่นอน ความดีที่คุณทำไว้มันจะไม่ได้สูญเปล่าอย่างแน่นอน อยากจะให้คุณแบบ คิดดีทำดีต่อไป นั่นก็คือ จะได้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานั่นเอง แล้วแม่หมอก็คิดว่าตอนนี้ คุณนั้น มีอำนาจวาสนา บารมี ที่สูงส่งแล้วก็คือคุณสามารถที่จะ พ้นวิบากกรรมจากอดีตก่อนเก่าที่คุณอาจจะมีมารมาผจญ ก็คือมันอาจจะจบสิ้นไปแล้ว ก็ได้ก็คือต่อไปเนี้ยชีวิตของคุณ ชีวิตรักของคุณจะมีแต่ความ มั่นคงซื่อตรง เปิดเผยจริงใจ จะเป็นความรักที่ถูกต้องถูกทำนองคลองธรรมแล้วก็จะเป็นรักที่ ถูกต้องตามประเพณีตามสิ่งที่คุณต้องการปรารถนา ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจก็ให้พูดไปตามความรู้สึกของคุณเลย ที่เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณแบบไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข ขอแค่ ได้อยู่ในชีวิตของคุณ เขาอยากจะให้คุณครอบครองเป็นเจ้าของเขาคนเดียวแล้ว เขาจะหยุดหัวใจไว้ที่คุณคนเดียวแล้ว จากที่ไม่เคยหยุดหัวใจไว้ที่ใคร แต่ให้ระวังคำพูด คุณอย่าใช้อารมณ์ในการพูดจา จะต้องใช้เหตุและผลให้มาก แล้วคุณก็จะได้ปรับความเข้าใจชีวิตรักของคุณจะกลับมา สดใสสวยงาม ตามใจคุณปรารถนา เกิดจากแรงดึงดูดที่คุณเชื่อมโยงเข้าหากัน เป็นคู่รักที่จะทรงพลังแล้วก็จะมีอำนาจวาสนาที่สูงส่งเหมือนชีวิตรักของคุณเหมือน จะเป็นคู่ที่จะมาหนุนนำผลักดันให้กับชีวิตของกันและกันได้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่ว่าจะด้วยหน้าที่การงาน คุณก็จะเจริญเติบโตสดใส ได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นมีอำนาจวาสนา คุณจะต้องใช้คำพูดคำจาที่ดีนะคะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คนรักดีๆเข้ามา แม่หมอคิดว่าคุณนั้นเป็นคู่รักของกันและกัน เป็นคู่แท้ของกันและกัน เป็นคู่ที่แบบมีพลังอำนาจที่สูง ก็คือคุณต้องเจอมารมาผจญ ไม่งั้นคุณก็จะไม่รู้จักที่จะรักษากันเอาไว้นั่นเอง ก็คือผ่านพ้นวิบากกรรมแล้ว ต่อไปฟ้าหลังฝนจะสดใสสวยงาม ตามธรรมชาติ ตามที่คุณต้องการปรารถนา เป็นคู่รักที่เสมอภาค แล้วก็จะเป็นความรักที่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็จะเป็นรักที่ใส่ใจทุกรายละเอียดที่ ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อคุณ ทำเพื่อคุณ เพื่อมัดใจคุณเอาไว้นั่นเอง ที่เขาอยากจะบอก นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ และฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเลือกไพ่กองที่สอง ไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Lover เขาอยากจะบอกคุณว่า เขานั้นตกหลุมรักในความเป็นคุณ แล้วเขาก็รู้สึกทั้งทุกข์ทั้งสุขในเวลาเดียวกันที่เขานั้นจะต้องเลือกต้องตัดสินใจ ที่จะรักใครคนใดคนหนึ่ง ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกคลุมเครือในความรักครั้งนี้ ที่อาจจะเป็นความรักเรารักสามเศร้าเราสามคน แต่แม่หมอคิดว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าเขากำลังตัดสินใจที่จะเลือกแล้ว ก็คือเลือกคุณเพราะว่า เขาไม่อยากจะยืดเยื้อเวลาไว้ให้นานมากกว่านี้ เพราะว่าเขารู้สึกทรมานทั้งกายใจในตอนนี้ ที่เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เขาได้แต่นิ่งเฉย ทำให้คุณรู้สึกคลุมเครือในความรักครั้งนี้ว่าเขานั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาน่าจะตกหลุมรักคุณมานานแล้ว แต่เขายังไม่ได้บอก ความรู้สึกที่มีให้กับคุณได้รับรู้ เพราะว่าเขายังไม่มั่นใจนั่นเอง แต่แม่หมอคิดว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาจะตัดสินใจแล้ว ที่เขา จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาจะทำตามหัวใจของตัวเองแล้ว เขาจะให้อิสระ คุณได้เลือกได้ตัดสินใจเช่นกัน ก็คือคุณน่าจะต้องกล้าลองกล้าเสี่ยงและตัดสินใจที่จะทำตามหัวใจของตัวเองด้วย เพราะคุณนั้นเขาให้อิสระคุณได้เลือกเหมือนกัน ว่าคุณนั้น จะกล้าที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับเขาไหม เพราะเขารู้สึกว่า คุณนั้นเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด เขารู้สึกเหมือน เทวดานางฟ้าโปรดมาให้กับเขาได้พบได้รักได้รู้จัก เขาอาจจะตกหลุมรักในความเป็นคุณที่เป็นคนที่น่ารักสดใสดูอ่อนโยนอ่อนวัย น่าถูกรักน่าถูกทนุถนอมดูแลรักษา แม่หมอคิดว่าเขาน่าจะไปตื่นรู้หัวใจของตัวเองแล้ว เขาจะต้อง ปลดปล่อยตัวเองออกมา เพราะว่าอดีต ความหลังของเขาที่ทำให้เขารู้สึกฝังใจ เขาก็เลยไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ ที่จะ มีความรักก็ได้ แต่ตอนนี้แม่หมอคิดว่าเขาน่าจะตื่นรู้แล้วว่า ชีวิตของเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่ได้ ที่เขาอาจจะไม่อยากไปจมดิ่งกับ อดีตความรัก มัน ถึงเวลาแล้วที่เขาจะบอก ให้กับคุณได้รับรู้ ว่าเขาพร้อมแล้ว แล้วแม่หมอก็คิดว่าเขาน่าจะไปปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ เพื่อจะมาเป็นคนที่ให้ คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่โปรดปรานของคุณ แล้วแม่หมอก็คิดว่า คุณเป็นคนที่ มีพลังงานที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันด้วยนะคะ เพราะว่า คุณจะมีอะไรที่ต่างกัน ก็เลยทำให้คุณต้องปรับพลังงานให้ตัวเองให้สมดุลก่อน แล้วแม่หมอคิดว่าเขาก็มั่นใจว่าคุณนั้นเป็นคนที่ ฟ้าส่งมาให้กับเขา เขารู้สึกโปรดปรานคุณเป็นพิเศษจนเขารู้สึก อดทนนิ่งเฉยไม่ได้แล้วเขาจะต้อง ทำอะไรบางอย่างให้ คุณได้รับรู้ว่าเขา อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับคุณ หรือเขาอยากจะเดินทางมาหา เขาอยากจะปรับความเข้าใจ เขาอยากเป็นคนที่ โปรดปรานของคุณที่สุด ก็คือ เขาจะกลับมาครั้งนี้เขาจะมา พร้อมปกป้องคุ้มครองดูแลใส่ใจจะมาเป็นคนที่ support หัวใจคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณเคย อาจจะคาดหวังเอาไว้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองเป็นแล้วไง คุณรักตัวเอง คุณก็อยู่ คนเดียวได้ ถ้าเขาไม่ตัดสินใจคุณก็สามารถที่จะแบบ เดินหน้าความสัมพันธ์ออกไปก็ได้ มันก็อยู่ที่คุณนั้น จะกล้าลองกล้าเสี่ยงตัดสินใจไหมแม่หมอคิดว่าเขาน่าจะไปเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วจากอดีตที่เขามีความเป็นเด็ก ตอนนี้แม่หมอคิดว่าเขา มีความเป็นผู้ใหญ่เป็น Emperor มีความเป็นผู้นำอาจจะด้วย บารมีของเขาต้องเกิดมาเป็นผู้นำครอบครัวเขาก็เลยจะต้องมีความเตรียมความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อ ให้คู่ควรเหมาะสมกับคุณเพื่อ ให้เป็นเกียรติ ให้ให้คุณมั่นใจว่า ถ้าอยู่กับเขามันจะเป็นความรักที่มั่นคงได้ แม่หมอคิดว่าให้คุณแบบมั่นใจในความเป็นเขา เพื่อยืนยันในตัวตนของเขาว่าเขาสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณได้ แล้วเขาจะทำให้คุณรู้ว่า เขาจะเป็นคนที่ คุณนั้นรู้สึกโปรดปรานที่สุด ให้คุณรู้ว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ได้เพราะเขารักคุณจริง เขาตัดสินใจแล้ว ว่าเขาจะไม่ยืดเยื้อเวลาไว้นานกว่านี้อีกแล้วเขาจะทำตามหัวใจของตัวเองแล้ว เขาอยากปรับความเข้าใจเขาอยากจะลดอัตราอีโก้ของตัวเองลง เพื่อคุณเขาไม่อยากจะควบคุมยืด เยื้อเรื้อรังไปนานกว่านี้เพราะว่าเขารู้สึกว่าคนที่เจ็บปวดที่สุดนั่นก็คือเขา ที่เขาจะต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาแล้วแม่หมอคิดว่าเขาน่าจะตื่นรู้เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากพอแล้ว ที่เหมือนเขาปรับตัวเอง ให้มันสมดุลกับพลังงานของคุณแล้วก็ได้ เพราะอาจจะด้วยหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขา ต้องมีการเติบโต หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้นแบบ ปรับเปลี่ยนถ่ายเทพลังงานที่มันลบๆออกไปก็ได้ก็เลยมันเป็นช่วงที่ ดึงดูดกันเข้ามา เหมือนเขานั้นอยากจะบอกคุณว่าเขาอยากจะพาคุณเดินทางท่องเที่ยวโลกกว้างไปด้วยกันกับเขาก็ได้ เขาจะให้ทำให้คุณรู้ว่า อยู่กับใครก็ไม่รู้สึกเข้าใจเท่ากับคุณอีกแล้ว คุณนั้นเป็นคนที่เหมือนโปรดปรานฟ้าประทานให้กับเขาเลย ให้เขาได้รักได้รู้จัก แล้วเขาก็รู้สึกว่ารักคุณแบบจริงจังจริงใจ รักแบบจิตใจจิตวิญญาณของเขา ที่เขาอาจจะผูกติดคุณเอาไว้ เขาก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากทำตามหัวใจของตัวเองแล้ว ก็คือเขาจะให้อิสระกับตัวเอง แล้วก็กับคุณด้วยว่าคุณนั้นตัดสินใจ ที่จะทำอย่างไร ถ้าคุณไม่พร้อม คุณก็ตัดสินใจอยู่กับตัวเองได้เลย ทุกอย่างมันอยู่ที่พลังงานของคุณ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ด้วย ไม่งั้นมันจะไม่เป็นอะไรที่สมดุลกัน แม่หมอคิดว่าเขานั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากพอแล้ว เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาพร้อมแล้ว ที่จะเลือกคุณ อยาก ไม่อยากยื้อเวลาไว้นานมากกว่านี้แล้ว ความรักของคุณมันจะสำเร็จสมหวัง เพราะว่ามันยืดเยื้อเรื้อรัง มันถึงจะสมหวังนั่นเอง แต่ทุกอย่างมันเป็นความรักที่ต้องท้าทายหัวใจของคุณอยู่บ้าง ถ้าใจคุณนั้นยังมั่นคง อดทนรอเขาได้ คุณจะได้ปรับความเข้าใจ แล้วมันจะเป็นรักที่ คุณจะต้องออมชอมยอมให้กันบ้าง แล้วความรักของคุณนั้นจะเป็นอะไรที่กลมเกลียวแล้วก็จะเหนียวแน่นมากกว่าเดิม แล้วจะเป็นความรักที่มั่นคง แล้วเขาก็คิดว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นครอบครัวให้กับคุณ ที่เขาอยากจะปกป้องคุ้มครองดูแลใส่ใจ หนุนนำผลักดันให้กับคุณ อยากจะเดินทางมาหา อยากจะพาคุณไปท่องเที่ยวกระชับความสัมพันธ์ อยากจะให้ชีวิตรักของคุณกับเขานั้นกลับมาโรแมนติกแสนหวานอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่อยากอยู่โสดโดดเดี่ยว ไม่อยากอยู่แบบเงียบเหงา อยากมีคุณเข้ามา อยากที่แบบเป็นคนที่แบบเจ้าชู้ดูหลั่นล้าเฮฮาปาร์ตี้ของเขา เพราะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบไว้ใจกับคนรักหรือเป็นคนที่แบบควบคุมในความรักอยู่บ้าง แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้แล้ว เพราะเขารู้สึกว่าเขารักคุณจริง รักแบบไปทรมานตัวเองนั่นแหละ เขาถึงได้ตื่นรู้ ถ้าเขาไม่ตื่นรู้ เขาคงไม่รู้ว่าเขารักคุณจริง เขาจะปลดปล่อยความรู้สึกออกมาแล้ว แล้วความรักของคุณมันจะเป็นรักที่ลึกซึ้งกินใจ รักที่เข้าใจ ต้องอารุ่มอร่วย ให้รักใคร่ปรองดองกันเอาไว้ ความรักของคุณจะเป็นอะไรที่มั่นคงได้อย่างแน่นอน ในปลายทางข้างหน้า เพราะว่ามีความเป็นผู้นำนั่นแหละ ถ้าเขาไม่พร้อม เขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าเขานั้นรักคุณจริง เลือกคุณจริง เพราะเขาคิดว่าคุณนั้นเป็นคนรักของเขาที่เขารู้สึกว่า ยิ่งรู้จักยิ่งรักคุณมากขึ้น รักแบบจริงจังจริงใจ รักแบบฝังหุ่น รักแบบ เป็นคนที่เขาโปรดปรานที่สุด ตั้งแต่เขารู้จักใครมาก็ไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกโปรดปรานเท่ากับคุณอีกแล้ว คุณเป็นคนที่น่ารัก น่าถูกรัก น่าถูกทนุถนอมดูแลรักษาเอาไว้ ให้อยู่ในชีวิตของเขา ที่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาตกหลุมรักคุณมานานแล้ว เขาจะทำตามหัวใจของตัวเองแล้ว และเขาก็เชื่อว่าคุณนั้นเป็นคนที่ฟ้าประทานให้กับเขา แล้วเขาก็เริ่มมั่นคงแน่วแน่กับตัวเองแล้ว เขาเตรียมตัวเองพร้อมแล้ว ว่าจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกของคุณนั่นเอง นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ แล้วฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ